สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาดูพ่อครัวของที่ร้านนะคะ
นี่คือพ่อครัว
เมนูวันนี้คือปานิปุริอาหารอินเดียนะจ๊ะนายจ๋า
นี่คือพ่อครัว
เราต้อง in trend นะคะการทำอาหารอินเดียเนี่ย
ของร้านเราจะไป
มันต้องบรรยากาศต้องใช่ค่ะ หลังร้านไปเลยละกัน
อันนี้คืออะไร
นี่คือส่วนผสมต่างๆนะ
ผง ผงใส่
ไหนอะอันนี้เหรอ
คะที่เขาให้มาในกล่อง หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเหลือง
ใช่
แอปส้ม แอปฟ้า แอปอะไร
อันนี้สีเขียวอันนี้สีเหลือง
มีทุกอย่างค่ะแล้วแต่เลือกแค่พิมพ์คำว่าปานิปุริมันก็จะขึ้นมาให้เราซื้อแล้วค่ะ
อันนี้
ลองทำดูนะคะ ลองไปซื้อดู แล้วว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
นี่
กำลังวุ่นวายอยู่นะคะ ว่าอันมันใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
เมนูอะไรวะ
ลองไปทำดูค่ะ
นี
ปานิปุรี
ไม่รู้เหมือ่นกันว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นแผ่นแป้งนะคะอร่อยมาก
เอ้ยเดี๋ยวหก
นี่ค่ะ เขาจะแถมมาให้หมด
ตกนะ
หัวหอมเอ่ยนี่คือซองต่างๆที่เทออกมาเป็นส่วนผสม
ปานิปุรี
ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะคะ แต่ว่าก็เปิด YouTube ดูกันเหมือนกันนะคะ มีหลายเจ้ามากเลยอะค่ะ ที่แบบว่าทำ กันให้ดูแสดงวิธีการทำให้ดู แต่ละของทุกคนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะ เราก็ทำตาม
มันมีวิธีทำมาให้ไหม
ไป
ไม่มีอะจินตนาการล้วนๆประสบการณ์เนี่ยเคยดูคลิปอินเดียมาเป็นปี2
อ๋อ
ปีไง ต้องได้วันนี้ ไงโอ้โห นี่ขายโรตีอยู่อินเดียเนี่ย จะมาไหมเมืองไทยเนี่ย อินเดียเขาไล่มา เหมือนบอก ใช่ปะ
ไม่รู้ดิไม่เคยกิน ต้องก็ผสมทีละน้อยๆก่อนหรือเปล่า
นี่เนี่ย ให้เทียมแม่เมื่อกี้ปลายนิ้วนี่ขี้มาแล้วเนี่ย ยังมีความเหมือนอยู่นะ
ไอ้น้ำมันนู้นนะเหมือนอยู่น่ะ
เออ เหมือนน้ำท้องงอกเลย
ไอโย
<laughs> ยังเหมือนเลยเนี่ย
มันเหมือนทุกอันนั่นแหละ
เป็นผงก็น่ากินอยู่อะ
สีมันไม่น่ากินเลยเนาะ
เฮ้ย
ฮะ
ของจริงมันน่ากินขนาดนี้ไงล่ะมันไม่มีอะของจริงมันก็อย่างนี้แหละ
มันมี แบบดูดีก็มีนะ
นี่จะเอาเหมือนเป๊ะเลยป่ะ เดี๋ยวต้องใช้มือบี้นะมันละ <laughs> ลองชิมดิ
ไม่รู้อะแปลก
อันนี้มันข้นๆเลย
ๆนี่หวานนี่หวาน
อันนี้สามรสเปรี้ยวหวานใช่ไหม
อันนี้บ๊วย อันนี้บ๊วย
อันนี้เป็น
อันนี้เค็มเนี่ยเค็ม
เค็มเผ็ด
บ๊วย อันนี้หวาน
อันนี้รอดน่าจะรอดสุดป่ะ เป็นพอร์ตจากอินเดียนะจ๊ะนายจ๋า นี่เราจะขี้แตกไปด้วยกันแล้ว
ทอดแผ่นแป้งปานิปุริง่ายมากค่ะ แค่เอาออกมาจากถุงนะคะ เราก็ใส่กระทะใส่น้ำมันทอดได้เลย เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเดี๋ยวมันจะแบบเนี่ยค่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะ มันจะฟูเองกลมเองแบบนี้เลย ง่ายมาก
มันก็แทงขึ้นมาเองเนาะใช่ไหม
มันคิดเองเลยวะ
ต่อด้วยมันบดของเราที่เราต้มเอาไว้ค่ะ ออกมาจะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาหัวหอมที่เราหั่นละเอียดเอาไว้ใส่ผสมเข้าไปนะคะ
มาเทเร็ว ไม่เทของใส่นี้
นี่ค่ะ
เทมาเลย
หัวหอมแดง
เทหมดเลย
กินกับน้ำผลไม้เนี่ยอย่างนี้แหละ รู้ว่าหน้าหมาเปล่ารู้
เสร็จแล้วจ้า เป็นแบบนี้กลมเหมือนลูกกอล์ฟเลย แล้วแบบนี้ค่ะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ เรามากินตามคลิปเลยค่ะ อย่างแรกเจาะไปก่อนนะคะ จริงๆวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันตรุษจีน แต่อยากกินอาหารอินเดียกันค่ะร้านนี้ เริ่มเลยค่ะ เอานี้ใส่ไปก่อนนะคะ ก็คือมันที่เราได้ต้มแล้วก็บดเอาไว้ แล้วก็น้ำตามที่เรา ตามความชอบเลยค่ะ ตามความชอบเลย มั่วไปเรื่อยเลยจ้า กินไปเลยจ้า ไม่รู้ถูกผิดนะคะ ไม่มีอะไรถูกผิดบนโลกใบนี้ค่ะ กินเข้าไปค่ะ เห็นได้ยินเสียงอินเดียเพลงอินเดียไหมคะ ต้องมีการสร้างบรรยากาศด้วยการเปิด เพลงอินเดียไปด้วย โอ้ยร้านนี้ตายแล้ว ของจีนก็มีข้างบนนะคะ ของจีน ของแขกก็มีค่ะ นี่ค่ะ คนเชฟให้เชฟกินก่อนเลย ให้เชฟชิมก่อนเลย
มือมึงอย่าสั่นดิ
อร่อยมาก
แมวใส่ไม่ครบอ่ะ
<laughs> เต้นด้วยค่ะ เต้นด้วย
พี่ทันควัน
ดูทำหน้า อร่อยมาก